สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยวันนี้เปิ้ลเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ อืม
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระไหว้พระเออไหว้พระไหว้พระ
เอาคือว่าใส่เสียเนี่ย
บอกกูฮอด
ช่องสิปิว
อ่ะ เอาก็ช่องไผ่
เอาเฮ็ดให้แน่หัวหน้า
เออเอาจน
บ่มากินข้าวนำเด้มื้อรุ่น
ว้าว
เออ
วันนั้นล่อเฮามาอย่างดีว่าสิลาบเป็ดลาบเป็ดพะนะ
เว้ย
มื้อนี้ถือกล้อเนาะ
เออ บ่ผ่าน
กูคิดว่ามันบอกให้ผู้เฒ่ากูอ่ะ
โอ้ก็สิบ่คิดว่าสิตัวนี่ล่ะเห็นหน้าซื่อๆ
เมื่อยบ่ก็ละใครละครมื้อน่ะ
พุ่นถามเขา
เออ
เอ้ยเรื่องไทย
เออบ่ ถามคนเมื่อยบ่
บ่ได้ถ่ายกับดารา
นั่นล่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้ดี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 
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะพี่น้อง
เออ
คือการถ่ายนิทานกล่อม
ครับก็ดีแล้วล่ะไอเห็นผลงานตัวเอฟ
ผลงานจักสิออกมาเป็นจั่งใดก็บ่รู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อโปรดติดตามเด้อ
เออ ฝากติดตามช่องน้องเก๋ก้องก้อยนะ
นิทานกล่อมเฮาสิไปออกอยู่ช่องอาวโชคสตูดิโอ
เออเออ
ช่องใหญ่เลย
บัดนี้ช่องเก๋ก้องก้อยช่องไหน
ยายแขกแดกตับ
อืมนี่ไหนเก๋ก้องก้อยไหม
แล้ว โอ้
แม่นสิมากองก้อยหยัง
เอาเก๋ยังก็
เก๋สุภัตตา
โอ้อันนี้เด้
อันนี้เก๋
ก้องก้อย
นี่สิมาอยากให้เฮาไปนำอยู่
เอ้ยน้องตระกูลนี่นี่หาใช้ยากเลยเนาะ
บ่
เป็นบรรยากาศแบบว่าเลิกกองแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาได้จักเรื่อง
เอา โอ้สี่เรื่องอยู่เด้
เนาะ ขนาดบ่าย 3มื้อเด้นี่
อืมนี่เขาว่ามีแค่มืออาชีพ
เขาเอิ้นว่ามืออาชีพ
ถูก
เบ้ย
เมื่อยมากูนี่แหละถู เป็นไรกับเขามันนี่แซ่บวะ
แซ่บค่ะ
ก็
กะเพรา
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณยายแขกเด้อ ที่เป็น เอียงก็แม่ควายเฮา
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เออเจ้าบ้าน
ที่เป็นแม่ครัวให้เฮาแจ่วนี่ก็ต้องซดเอาเด้ยายแขกว่า
อืม
ขอบคุณเจ้าบ้านนะคะมื้อนี้ที่
กูโคตรได้กูโคตรได้
ต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดี
ดีแล้วเพราะว่าขับไร
บ่ว่าสิเป็น แนวกินบักหรูหราอลังการ
แม่นค่ะ
ภัตตาหะภัตตาคะนั่นก็
ตัวตะคาน
ภัตตาคารอาหารภัตตาคาร
อืมอืม การคิดเป็นพวก ก้อยหอย โอ้หลายอย่างเลยเนาะ
ก้อยหอย
บ่ต้องห่วงคันมาบ้านไอ้เก๋น่ะ
ครับ
แนวข้าวน้ำซ้ำปลาอุดมสมบูรณ์
อาหารทะเลก็
เก๋ไหนมึงสอนเก๋บอกว่าไอเอสดีเลิศ
อ้าย
อืมไอเอสดีไปเลย
อ้าย
เอ็กซ์กูยำได้อยู่
เออนี่เดี๋ยวสอนสด
อืม
บ่กูแตก
เนี่ย บ่สมเด้
บ่ไอ้เช็ดเชลเอา
อันจังซี่ว่าสิมาฝากพี่น้องเรื่อง สิเฮ็ดซิงเกิลเพลงคู่
ตาย กูตาย
ตายหยัง
ตายแล้วเมื่อกี้ว่าปล่อยมุกไปก็ว่ารับ
เอา
อิหยังเอาปล่อยละติ
เออกันเอา
โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไหมเอาไหม
กินไม่ได้กูเช็ดเชลกูก็ว่าอย่างอื่นแล้วถามว่ากูไม่เชลตายกูตาย
เอาไหมเอาไหมรีไหมรีไหม
เพียงเอาโชคว่าแหละเลยกับไผ่ไม่เลยกับบัวแก้วกูตาย
บ่เกี่ยวเขาบ่รับมุกเนาะ
พี่น้องตอบให้อยู่เอาไหมเอาไหมเพิ่นบ่ว่า
มันไม่ยืน เอา
เอาไหม
ฝากบ่ไม่ยังไหม
เอาบ่เอาบ่ละบ่
บ่มุกกูแตกแล้ว
ค่ะพี่น้องกะสิมีโอ้ย
เดี๋ยว ไอพี่น้องเข้าใจนะครับออกตัวกันแต่ยังผมจังเอิ้นกูเอิ้นมึงได้คือว่าน้องนุ่งผมนี่แหละ
ถ้าน้องบ่นุ่งเด้
คือ ครับบอกไล่ขามไปนุ่งนะ ไล่ขามไปนุ่งนะ นี่ครับผมบอกได้ครับคือกูมึงเพราะว่าอย่างนึงฟาดขนีขนมกัน
เอาอภัยให้
ครับ โอ้เหรอ
อภัยให้
เอาฝาก
เป็นการเป็นงานได้บัดนี้เป็นการเป็นงานค่ะพี่น้องคือเฮา
เอาแล้วแต่ ที่สบายใจ
เป็นการเป็นงานค่ะพี่น้องบัดนี้บัวแก้ว กับเก๋นี่สิเฮ็ด ซิงเกิลเพลง แม่นบ่
เป็นงานเพลงหมอลำค่ะพี่น้องเฮ็ดคู่กันเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรก
ได้มาได้เป็น
เป็นเพลงของเจ้าของ
ค่ะ
ได้นะเป็น
บ่ได้ไป cover
เป็นลำกาฬสินธุ์ค่ะแล้วก็อาจารย์เพิ่นแต่งให้เรียบร้อยแล้วเด้เขียนให้เรียบร้อยแล้วชื่อ
รอไก่บ่
ไก่มีแล้วรอแต่เอาเนื้อให้กันท่องนะคะเพราะว่าบัวแก้วพิมพ์เนื้อเรียบร้อยแล้วฝากพี่น้องแน่ชื่อเพลงว่าตะวันแดงแทงใจ เป็นลำกาฬสินธุ์
ทำนองกาฬสินธุ์
แม่นค่ะจะเฮ็ดคู่กันค่ะพี่น้อง
แล้วก็ถ้าเกิดผลงานออกมาดีนะคะพี่น้องแล้วก็ที่พี่น้องอันนี้เนาะเฮาอาจจะมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้
ฮัลโหลครับ
เก๋กับไก่ในเด้อพี่น้องเด้อ
อะ
อีหยังอีก
แม่งเอกบัดนี้
อ๋อ
ว่าเรามา เขาเจ้าสั่งยาบ่
ครับ
สั่งกาแฟบ่
วีแม็กจากหลังเกาะ โอ้ได้ครับได้เดี๋ยวผมให้พนักงานส่งให้เด้อ ครับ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 
เอาบลูทูธบ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โทรศัพท์รุ่นบลูทูธติ
ฮะเว้ยนี่แหละก็แค่มือถือ
เอา
เอาหัวนี่นะเล่นกูเล่นแม่กูชิมแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
คำว่ากู
ค่ะพี่น้อง
แป๊กเนาะ
และการนอกจากเพลงซิงเกิลใหม่ที่เฮาสิเฮ็ดคู่กันเฮาก็ยังมีงานเพลง cover นะคะ ก็เฮาเฮ็ดไปแล้วเป็นเพลงไอ้วันที่รอคอยนะคะพี่น้องถ้าติดตามนำแน่แล้วก็อีกหลายๆเพลง
ปล่อยมื้อใด
cover เพลงไหนเนาะ
อีกจัก 2-3 มื้อ
บอกฟังกูเอ้ยกูมาอย่างบอกฟังกูว่า
เออเอาเว้าเจ้ากับ หาช่องมันไฟในแม่ล่ะ
ก็ช่องแล้วนี่ละก็ช่องบอกฟังกันแหม
ให้อ้ายเว้าค่ะ ให้อ้ายเว้าให้อ้ายเว้า
บอกว่ากูช่วยแล้ว
บ่หาช่องไฟเลย
ไอ้ช่องไฟเขานั่นเห็นบ่
เอาสิเอาสิ หนูว่าเอาสิดีกว่า
ยัง
หนูก็อยากฮู้คือกันแฟนเพลงก็อยากฮู้ มันสิมาอยู่นำเฮาโดนปานใดเอามีคนอยากฮู้อยู่ถามมัน ถาม มันสิไปขึ้นวงใดบ่หรือว่ามันสิอยู่มันอยู่นำเก๋กองกอยบ่
คือมันขึ้นวงไหนก็คือไล่ออกวงนั่น ย้อนหยังย้อนไปเซ็นสัญญาของเขาคือกูนี่ล่ะ
บ่ล่ะ
เซ็นสัญญาคือรับเงินก็หนีเบี้ยว คือกันเอาตัวอย่างอ้ายบ่ได้
บ่นะ
ไอ้เซ็นสัญญาไปไอ้เอาเงินไอ้หนีเด้
แม่นบ่
เห็นว่ากูเปลี่ยนเบอร์ตลอด
บ่สุภัตตาบ่เคยมีจั่งซั้น
บ่มีอันนี้คือว่าเรียนน้องนุ่งครับ ผมกำลังตีครับน้องสุภัตตาหรือว่าน้องเก๋กองก้อยนี่
สิมาอยู่ค่ายเฮาบ่
ฉันสิวนเอาให้ได้บ่กองก้อยเนี่ย
น้องเก๋สุภัตตาครับ ผมกำลังตีว่า เกิน3 ปีแน่นอนครับ ทอง
ว้า
มันกินหลายมันกินหลายมันได้ทองนะ
คอดซุมื้อเด้อบัดนี้คอดน่ะ
เออ
สมัคร
เดี๋ยว
โอ้ยสม
เอา ว่าเองกูตบเองก็ได้กูไม่ได้ว่าสู
เออ เออ
เอาโอเคครับแค่นั้น
แปลกเล่นวะ
แค่นั้นก็ฝากติดตามช่องน้องเก๋และก็น้องบัวแก้ว และนิทานก้อมห้อยยูที่ช่องของ
เอาโชคสตูดิโอนะคะ
ครับผมและก็อย่าลืมครับผู้สนับสนุนโดย VMAX
กาแฟซีคอฟฟี่
แล้วก็
ยาสมุนไพรก้าวดี
แม่โอ้ ผ่าน
ได้ว่า
เนี่ย แล้วก็อย่าลืม
ยาสีฟัน
มีเรื่องอย่างอ่ะ
ยาทาดัง
ยาที่
เอออย่าแค่ดัง
น้ำมันนวดก้าวดี
เออนั่นโอ้อย่าแค่ดังก็มึงเล่าครับเนาะ อย่าแค่ดังนี่ไง
พี่น้องแฟนเพลงเพิ่นซื้อไปกินหลายคนเอาได้กาแฟน่ะ
ครับ แต่ว่าคืออย่ามอง เขาว่าคือนั่นก็ออกไปห้องกาแฟเหรอ เป็นจังไหนเขาว่าจังไหน
เขาบอกว่าโอ้ยก็ให้เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นแซ่บเพิ่นซื้อไป้หลายคนแล้ว
โอ ครับ ผมคิดว่า มันตอบโจทย์ไหมเนาะเออ
บ่ทันได้อมข้างนี่อม
เรียกซื้อดิ
เรียนซื่อๆ
นี่กูขอเขียนเลย อ่ะ เดี๋ยว <coughs> ก็ฝากบทเพลงบทยังไว้
ฝากและจ้าเรียวๆ
เออแล้วมันบ่
อืม
มีแนวสิถามมีแนวคาใจเพราะว่าอยากถามหมู่อยู่นะ
ที่เจ้าเว้าพุ่น
มีหมอลำหลายวงมาติดต่อว่าสิไปขึ้นวงบ่หรือว่าสิเฮ็ดงานแบบว่า ถ่ายคลิปหรือว่าเป็นนางเอกนิทานกล่อมให้เฮาจังซี่นะเฮาอยากถาม
น้องบัวแก้ว คำถามนี้มันเป็นคำถามที่น้องเก๋นี่
ตอบยาก
ตอบแบบ ลำบากใจนะ
เออ
ลำบากใจ
ให้อ้ายเก๋ตอบแทนก็ได้
ก็
อืม
ถ้ามือใดไม่ใช่นะจะคุณก้องก้อยมือนั่นก็คือมัน
ไปไสบ่ได้แม่นบ่
เนี่ย
อืม
ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ก้องก้อยอยู่
แสดงว่าต้องหาผู้บ่าวให้เล่าเพราะว่าตอนนี้เรายังบ่มีผัว
ถูก
โอ้
กูชี้ยัดเยียดข้อขึ้นผัว หาผัวให้มันนะ
โอ้ย
แม่วันนี้
ยัดเยียดข้อหาความเลยมัน
แล้วเบิ่งข้างๆแอวๆคือบ่มีจักคนบัดนี้
ก็คือว่าง่ายๆถ้ามีผัวอยู่ไสเก๋เก๋จะอยู่หั่นติ
ว่ามันย้ายแขกนะ เออ ว่าเหมือนจริงว่ามันย้ายแขกนะ
อืมย้านเมียปานนั้นว่าบ่ย้าน
เอ้ไอ้ไม่เคยยันเนี่ย
อืมเป็นจั่งใดว่าคาถาสยบเมีย
เอา
ได้ผลบ่มีคนถามอยู่เดะ
มันเป็นอันนี้พี่น้องมันเป็นการแสดง
อืมเป็นหยังก็เอิ้น
มันยาม
การแสดงย้ายแขกนี่โอ้ยผมว่า
อืมเจ้าไอคำเดียวเลาก็แล่นแล้วแม่นบ่อืมแล่นไปหยัง
ถูก ก็ไอ้ที่คิวก็เล่นคือน่ะ
เลาแล่นหรือเจ้าแล่น
แต่เขาเล่น
แล่นไปหยัง
เขามีดมาฟันกู
<laughs>
แกว่ากูไปเพื่อใดเนาะ
อืมคาถาสยบเมียว่าติ
ขาขาก็อยู่มีเขา
ภาษาเมียเหยียบให้รับคาตีนก็ได้แม่นบ่
แม่นเขาว่าขาขา รักเมีย
อืม
นี่ก็
หลงเมีย
รักเมียต้องไหว้เมียอย่าให้เมียก็เสียใจ รักเมีย
ต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
เอาละพอละ
รักเมีย
รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร
เอาละเมื่อเขากูมือ
ไปว่าได้เห็นว่า
อยู่กี่คือ
ไปว่าได้เห็นว่า
ได้เมื่อ
นั่น
รักเมียต้องไว้ใจ
คือยังไง
อย่าให้ใครมารักเมีย
คือยังไงเขาก็เมีย
แฮม ยายสีเบาสู่ฟัง
มีอย่างยาย
เขาน้ำเนี่ยจะข้าม
เอาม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 า
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
มาแล้ว
แล้ว
รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
แท้
อันน่ะ
รักเมียต้อง
ดนตรี
อย่ามัวเที่ยวไปรักใคร
แท้
รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย
แท้
รักเมียอย่าขี้เหล้าเมียจะเหงาเราจะเสีย
แต่แดด
รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็ง แรง
แต่แดด
รักเมียอย่าเที่ยวดึกเดี๋ยวเกิดศึกผิดสำแดง
แท้
รักเมียอย่ารุนแรงค่อยค่อยเสียงอย่าขับไป
แต่แดด
รักเมียต้องฟังเมียเพราะว่าเมียไม่ฟังใคร
แต่แดด
ชาติหน้ามีสันใดจงจำไว้อย่ามีเมีย
แท้
แต่แต่แต่
แท้แท้
โอเคครับ ผมสามคนน้องเก๋คือตา
เก๊กสามก่อสามก่อ
สามก่อ
ชากอเนาะ
ไก่ไก่
อ่ะ
เก๋
เก๋กอเก๋คือว่าเอ็ดดี้ผีกองไกอันนี้
ก่อเก๋
กอ
ก่อเก๋อันนี้ก่อไก่
อันนี้ไก่ครับกอไก่ครับห้องสามคนแล้วก็ เสียง
ยายจ่อยส้มผัก
เสียงศิลปินรับเช่นคือเสียงยายจอย
ค่ะ
เอาสามคนเอา
ฝากซิงเกิลใหม่ค่ะพี่น้องเร็วๆนี้นะคะตะวันแดงแทงใจ
ฉันมึงกูฝากแล้ว
มาฝากอีกรอบสุดท้ายเพื่อเพิ่นฟังจบดี
กูอุตส่าห์ว่าจะล่าเหรอ
เอาล่าล่าล่า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนที่เขามารับชมนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย
ขอนาฬิกาและสร้อยสันตัว
เอาไปทำไม
เอาไปจำนอง
เอาแล้วแต่เอาที่คุณสบายใจแล้วแต่
เอ็ดดี้จ๋า
ฮัลโหล
บักหลังไหวให้แม่ต้มเลยปะเนี่ย
มาฟ้าพาตากูเนี่ย เอาวางแม่วางแม่เขาติดแล้ว